สวัสดีนะวันนี้เราอยู่ที่ชาบูชิ Yes เรามากับ Outrigger Team นะเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักทุกคนนะ เริ่มที่ภาษาแรกนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยภาษา รัสเซียนะ
เย้
Please clap your hand for Irina.
Добрый день, дамы и господа! Сегодня мы пришли поесть суши, сашими и отличного супа том-ям.
So
Bon appétit!
Okay, second language is the English, please.
Hello everybody, today we have enjoy party at Chabushi. The food is delicious. Everyone, let's enjoy your dinner.
So, and the third one is Chinese.
ดาวพูดเลยภาษาจีน
谢谢大家，谢谢哥哥姐姐们陪我来恰布奇吃晚餐，祝大家有一个很好的美好的晚餐，谢谢。
Myanmar, please. <laughs> Okay, fourth language we will be Japanese. Japanese ลุกหน่อยเดี๋ยวไอจะไม่ถ่ายให้ Okay, let's start with Japanese again.
美味しいです。みんなで働きましょう。
ไอ้ยะประกวดนางงามชัดๆนะโอเค ต่อไปเราจะไปโต๊ะที่สองเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ใน Socialcam ค่ะ รบกวนพูดภาษาไทยหน่อยค่ะ โอ้ตอนนี้ภาษาต่างประเทศ ที่พูดไปหมดแล้ว หรือว่าจะพูดภาษาเวียดนามคะ
อายเขาไม่มิลิน
ไม่ต้องอายนะคะ คนเยอะค่ะ Miss อะไรดีคะ Miss อะไรคะ
อาลีค่ะ
โอเค and you?
I'm sorry ค่ะ I'm from Paris.
โอเค Eiffel Tower ค่ะ กระดึบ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 
ชั่วโมง 15 นาที
สวัสดีนะเราอยู่ที่โต๊ะที่สามนะคะ ตอนนี้อาหารกำลังคาปากเลยค่ะ ช่วยแนะนำตัวเป็นภาษาถิ่นนะคะ ช่วยให้ความร่วมมือด้วยค่ะ
ครับผม จิ๋วนะครับ ร้อยดีครับ
เบอร์โทรด้วยไหมคะอ๋อไม่ต้องค่ะ พี่ใสคะช่วยให้ความร่วมมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพูดภาษาอะไรอ่ะ ภาษาจีนเหรอ
พี่ใสแล้วแต่พี่ใสเลยค่ะ พี่ใสสะดวกภาษาอะไรดีคะ
แล้วกล้ามงัดโทรศัพท์เลยไอชิเม มาอีก
ฮะนี่เอามาจากแผ่นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ อาชิเมมาชิเอว่า
ต่อไปเราจะไปหาคนจ่ายตังค์กันนะคะ นี่แน่ เขาเป็นใครเนาะ
Socialcam ครับ
อ๋อ พี่น็อตไม่อยากออกสื่อนะคะ ไม่ต้องบอกว่าเขาชื่อพี่น็อตนะคะ เขาเป็น AFOM ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดู Club Manager ค่ะ พี่ฮันน่าคะ พี่ฮันน่ากำลังอร่อยอร่อยอยู่
ใส่ในเสียงกันเยอะเลย กี่นาทีแล้วเนี่ย
ให้เป็น MD นะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้ 3 นาทีแล้วน่ะ พี่ The Club มีตัวแทนไหมคะ
ให้นาพูดแทนครับ
ไม่ค่อยถนัดเพราะเพิ่งมาอยู่เมืองไทย
ไอ้ยะโอ้ import มานะคะคนนี้น่ะ
เอาบ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มาจากสปปลาว
ไม่บอกบ้านเดียวกันหรือเปล่า
โอ้ตายแล้วตัวนี้ international จังเลยน่ะ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังไปหา Korean style นะ สวัสดีน่ะ ไม่เอาดีกว่า สวัสดีงั้นวันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่านะ ให้พี่คิมเป็นคนปิดคลิปค่ะ
ตอนนี้นะคะ ใครไม่มาเสียดายด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังกินอยู่นะคะ ไม่ใช่เวลาคุยนะคะ เราจะให้มิลินไปนั่งกินอย่างสบาย
โอเคถ้าหญิงแย้นะคะ โอเคป้าอย่างนี้ด้วย โอเคป้า
โอเคค่ะ
โอเค
อ๋อ it's alright นะ
โอเค